ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ เหนื่อยเลยหน้ามันแทบเลยเนี่ย โอ้ เราก็มาถึง เกตที่131เรียบร้อยแล้ว ได้พักหายเหนื่อย คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้ว ไม่สิ เดี๋ยวกลับไปถึงไทยเราจะถ่าย <laughs> หนึ่งคลิป ตอนนี้ก็รอ ขึ้นเครื่องแล้ว นะ จากกันแล้วนะเกาหลี 3 เดือนที่มา มันมีค่ามากเลยอ่ะ เนาะหวังว่าเราจะได้กลับมาใหม่ ครั้ง ลองดูบรรยากาศรอบๆสนามบินเขาก็สวยสวยสวยไม่แพ้สุวรรณภูมินะ ดีด้วยมี BTS ให้ขึ้นด้วยไม่ต้องเดินเหนื่อยแต่ถามว่ามันก็เดินเหนื่อยอยู่นะ <laughs> ดูบรรยากาศกันนะครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่อันนี้เป็นเกตปลายทางเลยนะ ไม่ค่อย มันคือมันอยู่ปลายทางอ่ะเดินมาสุดเลย ดูดิ มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่รู้จะได้ ตอนขึ้นเครื่องไม่รู้จะได้นั่งติดหน้าต่างหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า ตอน เช็คอิน boarding pass ไม่ได้บอกเขา แต่เขาน่าจะล็อกเพราะว่าตอนมามันมาเรานั่งติดหน้าต่างเนาะตอนกลับเขาน่าจะล็อกให้ติดหน้าต่างเหมือนกัน ถ้าติดหน้าต่างเราจะเก็บบรรยากาศมาฝาก ที่มันสวยๆงามเนาะ โอเคเนาะงั้นเดี๋ยว ไปก่อนละกัน อย่าเพิ่งเบื่อนะเบื่อแล้วห้ามด่านะ <laughs> โอเคไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ